สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สัญญาณของ SET นั้นเริ่มจะไม่ดีแล้วนะครับ เพราะว่าสัญญาณของเขานั้นติดลบ วันนี้ลบไปรุนแรงลงไปกว่า ยี่สิบห้า จุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด นะครับ
มาแล้วก็กดที่หน้าจอหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ สาม จุดด้านมุมขวาบนสุด ก็จะมีคุณภาพขึ้นมาให้ดูตัวบนสุดนะครับ กดเข้าไปเพื่อเลือกมันจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับ กดเข้ามาเพื่อเลือกขั้นสูงสุด แล้วก็เลือก ร้อย เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ เท่านี้ท่านก็จะได้รับชมอย่างชัดเจน อย่าลืมเพิ่มเสียงด้วย
แบบนี้ก็หมายความว่าเราต้องลดพอร์ตของเราทันที ถ้าเรามีหุ้นนะครับ ตอนนี้ถ้ามีอยู่ สิบ บาท ต้องขายทั้ง สิบ บาทนะครับ เพื่อไปรอซื้อในจังหวะที่ราคาหุ้นนั้นเหลือ ห้า บาท พอเรามีทุนอยู่ สิบ บาท เราลงไปซื้อหุ้นที่ราคา ห้า บาท เราก็จะทำกำไรกลับฟื้นคืนขึ้นมาในโอกาสที่มัน sideway up ขึ้นมา ช่วงนี้นะครับสัญญาณของธนาคารของแบงก์ของ ยู เอส เอ ก็เริ่มระส่ำระสายนะครับ มีการเลิก support ปิดตลาดก็คือตัว เอส วี บี นะครับ ก็ปิดทำการไปนะครับ โดยสหรัฐนะครับ เพราะฉะนั้นก็หลายๆ หลายๆตัวก็ในหุ้นหลายๆตัวนั้นก็ได้เห็นกันนะครับ ว่ามีโอกาสที่จะคือค่าเงินดอลลาร์ก็เริ่มจะด้อยค่าลงไป ด้อยค่าก็ทำให้ราคาเงินเยนนั้นแข็งค่า ราคาค่าเงินบาทก็เริ่มแข็งค่าขึ้นมานะครับ แต่ที่สำคัญคือราคาทองคำนะครับสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ประเทศจีนนะครับ ก็นำเข้ามากสุดเป็นประวัติการณ์ก็คือทองคำนะครับ เขา เขานำเข้าเขาซื้อทองคำเข้านะครับ เข้าประเทศเขา หมายความว่าประเทศจีนนี้คือถ้าเกิดเราจะดูกันทั่วไปคือจะมีผู้วิเศษหรือคนที่รู้ล่วงหน้าในจังหวัดต่างๆนะครับ ประเทศจีนเขาถึงอยู่รอดได้คือ อันนี้เราไม่ได้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ หมายความว่าเขาจะมีของเราก็จะมีคนดูดวงคนพูดดวงคนสื่อสารกับหลายๆเทพได้ใช่ไหมครับ ที่จีนเขาก็ไม่ใช่ไม่น้อยหน้านะครับ จีนเขาก็มีด้านนี้เช่นกัน และจีนก็จ้างคนไทยไปเยอะใช้จ่ายเยอะด้านนี้นะครับ อันนี้ฟังแล้วก็ให้เข้าใจกันไว้ก่อนนะครับ จีนนั้นยังคงจะหลุดรอดหลุดพ้นจากวิกฤตอย่างนี้นะครับ โดยที่สหรัฐนั้นปั๊มเงินออกมา ปั๊ม ปั๊มดอลลาร์ออกมา เข้ากระจายเข้าตลาดปั๊มเข้ามา เพราะฉะนั้นตัวที่จะสูญเสียหรือทำให้ตลาดพังดอลลาร์พังนั่นก็อันนี้ก็เริ่มเป็นวิกฤตคล้ายๆต้มยำกุ้งนะครับ ฟองฟองสบู่ของดอลลาร์จะแตก แล้วก็เราก็ต้องค่า SET มันก็จะร่วงลงมาตามนะครับ เมื่อ SET ร่วงลงมาหุ้นต่างๆก็จะต้องร่วงลงมาตามนะครับ เมื่อ volume ไม่มีนะครับ ให้เราให้ให้อ่านเกมแบบนี้นะครับ ถ้า SET ไม่มี volume นะครับ หุ้นต่างๆก็ไม่มี volume ตัว SET ที่เป็นค่าลงก็หมายความว่า volume นั้นออกนะครับ มีการขายออกทั้งหมด ถ้าราคามันจะคงต่ำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ทำใจว่าเราต้องต่ำตามไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะลงไปถึง หนึ่งพันสองร้อย หรือ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อย่างที่คุณลุงชโลกได้เคยบอกเราเอาไว้นะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้คุณลุงชโลกก็จะมาในการนี้นะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตเปิดพูดนานๆในหน้านี้หน่อยนะครับนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปดูการสแกนหุ้นของเรานะครับ เพื่อ หา หุ้นที่มีโอกาสที่จะกลับมาทำกำไรนะครับ ซึ่งนะครับเราก็ใช้ แนวเดิมๆนะครับ แม้ว่ายังไงก็ตามนะครับว่าราคาต่างๆ volume ต่างๆ มันจะลดน้อยลงไป แต่มันก็จะมีหุ้นที่จะมีโอกาสที่จะทำกำไร ช่วงนี้เราก็ดูจาก volume นะครับ โดยนะครับเราก็จะสแกนจาก อาร์ เอส ไอ ตั้งแต่ สี่สิบ ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบ Overbought นะครับ แล้วก็มี เอ็ม เอ ซี ดี นะครับพุ่งขึ้นไปมากกว่า ศูนย์นะครับมากกว่าเส้น zero แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี Close up นะครับ กด Save กด Run Screen นะครับ โดยให้ Volume เป็นตัวนำนะครับ Run Screen เสร็จก็จะกระจายออกมาเป็นหุ้นอย่างที่เราเห็นนะครับแม้ว่านะครับราคาหรือ volume นี้เข้ามามากมาย แต่ราคามันย่อตัวลงมา ก็เพราะอะไรครับ เพราะเซ็ตมันย่อตัวนะครับ เมื่อเซ็ตชะลอตัวลงมาราคาของ ที่มี volume หนักๆนี่นะครับ มี volume เข้ามาเยอะกว่าเพื่อนนี้ก็ตามนะครับ แต่ว่าแม้ว่ามี volume เยอะเนี่ยเขาก็ยังคง ติดลบเป็นสีแดงนะครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ WAVE นะครับ ตัวนี้เข้าใจว่าราคาก็ลงมาแรงเช่นเดียวกัน เดิมทีนะนะครับราคาก็พุ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองหก สองห้า สองหก นะครับแล้วราคาตอนนี้ก็กลับมานะครับ กลับมาที่ราคา ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ แต่ว่านะครับในการลงของเขานั้น มันผิดปกติตรงที่ volume ราคามี volume เยอะ แต่ราคาลงมานะครับตามเครื่องมือตาม อาร์ เอส ไอ ราคาลงมา แต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงไปทางขวามือนะครับฉะนั้นก็หมายความว่า มีการเทขายลงมา แต่ว่ามีการรอดักซื้อนะครับซื้อซื้อคือ สิบหก ล้านนะครับ volume นะครับนั่นหมายความว่าตัว W ไอตัว WAVE นี่นะครับ จะมีโอกาส sideway up ขึ้นไป ในขณะที่ เขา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  form form ตัวเองได้นะครับฉะนั้นนะครับเราก็เข้าไปดูใน indicator ของเขา indicator ตัวอื่นบอกไว้ว่ายังไงบ้างนะครับถ้าดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าเขาสามารถพุ่งขึ้นไปเกือบสูงสุดของ linear regression เพราะฉะนั้นนะครับแต่ประเด็นก็คือว่านักลงทุนต่างประเทศนั้นเริ่มไม่เข้าแล้วนะครับ เป็นสีแดง ส่วนนักลงทุนชาวไทยนั้นเข้าแท่งยาวนะครับ เป็นสีเขียวยาวเลยนะครับ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นั้นก็ชี้ลงแต่ว่ายังอยู่ที่ ห้าสิบ ก็มีโอกาสที่จะพลิกกลับขึ้นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ทุกคนก็อย่ามองข้ามไปนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ต้องเล่นรายวันนะครับ คือเราต้องทำหมายว่าถ้าเกิด สมมติว่าเราจะเข้าที่ ศูนย์จุดสองหนึ่ง เราต้องตั้งตั้งตั้งขายออกที่ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมาวิ่งขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสองเจ็ด เราก็ถ้าเกิดจะครบวันเราก็ต้องขายออกภายในวันนั้นนะครับ คือคือต้องเล่นเป็น day trade นะครับ แต่ว่าถ้าเล่นระยะไกลตาจากตรงนี้มันก็เป็นจังยังคงเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นมันยังคงทำตามกำไรได้ต่อไปนะครับสำหรับ WAVE นะครับ ถ้าถ้าท่านดูคลิปก่อนหน้าแล้วก็จะเห็นว่าเราเข้าไปดูในเว็บว่ามี เอฟ สี่สิบห้า ยังไง อย่างงู้นอย่างนี้อะไรยังไง เป็นที่มาของการที่เรามามามาเป็น day trade เราก็มาจ้องเก็งกำไรของ WAVE นะครับ ตัวนี้มามี volume มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เซ็ตลงไป ยี่สิบห้า จุด เราต้องรอดูนะครับมันมีโอกาส เพราะว่ามันมี volume เข้ามาเยอะ เมื่อมี volume เข้ามาเยอะก็มีการช้อนซื้อเอาไว้เยอะ เมื่อมีการช้อนซื้อเอาไว้เยอะ ถ้าเกิดมันก็ยังคงจะมีแรงต้านหรือแรง แรงผลักราคาขึ้นไปแถมยืนเหนือกว่าเส้นสองร้อยวัน ถือว่าตัวนี้ก็ เป็นหุ้นที่มีจังหวะที่ดีนะครับฟอร์มกำลังฟอร์มตัวเองขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านนักลงทุน เข้าใจถึงราคาแล้วก็ volume เข้ามาแบบนี้นะครับ volume เข้ามาเยอะแบบนี้นะครับ ท่านก็ต้องพิจารณาในการที่จะ รอจังหวะให้มันเด้งขึ้นไป ถ้าไม่เชื่อยังไงเราต้องรอดูตัวนี้นะครับว่าจะขึ้นไปได้ อีกเท่าไหร่นะครับ จะไปที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ได้ไหม เราต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือตอนนี้ ศูนย์จุดสองสองหนึ่ง เป็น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 แนวรับนะครับแล้วก็ราคาก็อย่าอย่าต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band ถ้าต่ำกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันก็จะพักลงมานะครับ แต่ถ้ามันยังคงยืนอยู่เหนือกว่ากึ่งกลาง Bollinger Band มันมีโอกาสที่จะผลักขึ้นไปที่ ศูนย์จุดสามศูนย์ ซึ่งทำกำไรแล้วก็จะได้ตังค์กันนะครับ นี่คือตัว WAVE ตัวแรกนะครับตัวที่ สอง ก็คือ WHA ซึ่งนะครับตัว WHA ช่วงเช้า เมื่อเช้านี้เซ็ตก็กลับขึ้นไปบวกนะครับกลับไปสีเขียว ก่อนที่จะ ภาคบ่ายเนี่ยก็ทิ้งตัวทิ้งลงมานะครับ ยืนยืนอยู่ไม่ไหวเมื่อเมื่อตลาดรับรับทราบข่าวร้ายหลาย ๆ อย่างนะครับ พูดกันไปโยงกันไปโยงกันมาเรื่องธนาคารของของอเมริกานะครับ ก็มันก็จะไปโยงเรื่องเงินดอลลาร์นะครับ เรื่องเงินดอลลาร์เสร็จก็เพราะดอลลาร์อะไรออกมาอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกนะครับ มันก็มีเรื่องหลาย ๆ เรื่องเข้ามาทำให้ทุกคนหวาดกลัวนะครับ เกิดการ panic นะครับ เราจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว เราจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้หรือเปล่า เราไม่รู้แต่ว่าเราต้องเขาเรียกอะไร เราต้องระแวดระแวดระวังตัวเองก่อน เราก็ต้องทำการขายออกมาก่อน ตัวนี้ก็เป็นเช่นกันนะครับ มีการรอรับซื้อเยอะเช่นเดียวกันนะครับ volume ล้านเจ็ดนะครับ มีการรอซื้อรับเยอะนะครับ แล้วก็ แท่งเทียนที่เป็นไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน ตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะ sideway ลงมาอีก สอง วันนะครับ อาจจะ sideway ลงมา อีก สอง วันเพื่อให้มีการรับซื้อ volume รอรับซื้อนะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับเมื่อวานก็ขึ้นขึ้นไปชนตัว overbought นะครับ แล้วราคาก็ย่อลงมาที่ ห้าสิบ กว่าห้าสิบแปด ก็เป็นแต่ว่า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคง sideway ไปด้านข้าง ตัวสำคัญคือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงไม่ชี้ลงนะครับ ถ้า เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงไปด้านข้าง ก็หมายความว่ามีการรับซื้อนะครับ มีการรอรับซื้อแล้วก็ ซื้อไม่อั้นนะครับ ท่านขายเท่าไหร่เราก็รับซื้อไม่อั้นนะครับ บริเวณต้นทุนก็เลยอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทต้นๆนะครับ เมื่อราคาต้นทุนอยู่ที่ สี่ บาทต้นๆ จังหวะที่จะทำกำไรกลับขึ้นไปต้องมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ สี่ บาทก็เป็นเท่าไหร่ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับ อันนี้คือเราบอกให้คร่าวๆนะครับ ท่านถ้าเป็น day trade คือเทรดระหว่างวันจะดีกว่า ถ้าจะออกก็คือเราก็ดูว่าเราอาจจะ ซื้อใน เอ ที ซี ออกในวันนี้นะครับ เสร็จแล้วในพรุ่งนี้เราก็ต้องไปอาจจะไป เอ ที โอ เพราะว่ามันจะพุ่งขึ้นไปแรงก็เป็นไปได้ หรือรอให้มันไหลขึ้นไปก็แล้วกัน โดยหุ้นส่วนใหญ่ของเซ็ตไทยเราก็จะช่วงเช้ามันก็จะสวิงขึ้น พอเที่ยงบ่ายมามันก็จะ swing down ลงมา เราก็เย็นก็ swing down คือมันก็อยู่ล่างๆอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ามันขึ้นมันลงอย่างนี้เป็นอย่างไร ท่านก็ต้องลองพิจารณาดู วันนี้เราก็ให้มา สอง ตัวนะครับ เอาอีกตัวแล้วกันครับ BWG นะครับอ่า volume เล็กน้อยนะครับที่ แปดแสนห้าหมื่น นะครับ ตัวนี้ก็ sideway down ลงมาหลังจากที่ขึ้นไปชนอ่า linear regression ด้านบนเสร็จปุ๊บนะครับ อาร์ เอส ไอ ก็ชี้ลงมาที่ ห้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ยังออกด้านข้าง บ่งบอกว่าตัวนี้ยังสามารถที่จะ มีราคาย้อนกลับขึ้นไปได้ แต่ volume ออกทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างประเทศนักลงทุนภายในนะครับ เพราะฉะนั้นตัว BWG นี้ก็น่าจะเป็นเขาเรียกราคามันเยอะเกินไปสำหรับ นักลงทุน ที่เก็งกำไร หรือที่จะทำหรือจะที่เป็นเจ้าก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็จะมีราคาย่อตัวลงมานะครับ เราต้องมารอรับที่ประมาณ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับ รอรับที่ ศูนย์จุดแปดสี่ เพื่อดีดตัวเองขึ้นไปที่ หนึ่ง บาทกว่าๆ ตัวนี้จะเป็นจังหวะของการทำกำไร เราก็จะเรียนให้ทราบแบบนี้ตรงๆแบบนี้นะครับว่า ดับเบิลยู บี ดับเบิลยู จี มีโอกาสที่จะลงมาที่ ศูนย์จุดแปดสี่ แต่ถ้ามันลงมาแล้วก็มันมันเจอ ข่าวดีๆ มันก็ต้องมีโอกาสดีดกลับขึ้นไปในทันที พวกนี้เป็นจังหวะ sideway up นะครับ ก็คือหุ้นเป็นจังหวะของ linear regression and sideway up แน่นอนว่าเราต้องเก็บไว้ใน favorite นะครับ ดู สาม ตัวที่เราเล่ามานะครับ มันจะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป เพราะฉะนั้นก็เป็นหุ้นที่ที่เหมาะที่จะเก็บไว้ใน favorite นะครับ แล้วก็รอมันจะยกยก low ทำ new high นะครับ low เดิม ยก low ใหม่ แล้วก็ทำ new high ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ ยก low ทำ new high ยก low ทำ new high ขึ้นไป เช่นเดียวกัน W B ตัว ดับเบิลยู เอช เอ Group ก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เราต้องเรียกว่า ดับเบิลยู เอช เอ Group นะครับ ไม่ใช่ ดับเบิลยู เอช เอ ธรรมดาที่เป็น Logistics นะครับเขาเป็น Group นะครับ เพราะฉะนั้นไอ้คำว่า Group เนี่ยมันจะ เขาเรียกอะไร มันจะทำ จี ดี พี ให้ประเทศไทยเหมือนกับอ่าเหมือนกับอมตะซิตี้ เขาทำ จี ดี พี เป็นเป็นเป็นอ่า ศูนย์จุดเจ็ด เคยเคยเป็น จี ดี พี สมมติว่าไทยทำได้ สาม สาม จี ดี พี ศูนย์จุดเจ็ด จี ดี พี เนี่ยจะเป็นของอมตะ ทีนี้ ดับเบิลยู เอช เอ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่ทำ จี ดี พี ของประเทศไทย ก็อาจจะเป็นแต่เขาทำได้เยอะกว่านะครับ ประมาณนั้นถ้าถ้าเราไปศึกษาดูดีๆนะครับ อันนี้เราก็ เรียนด้วยความเป็นคนนอกนะครับ ไม่ใช่คนกลางหรือคนใน เป็นคนนอกนอกเลย เป็นคน ริมริมริมสุดๆ เป็นคนป่าด้วยซ้ำถ้าเปรียบเทียบนะครับ เราก็รู้อยู่เพียงเท่านี้ แต่ว่า ลักษณะของเขานั้นจะทำกำไรได้มากมายขึ้นไป แล้วก็ทำ จี ดี พี ประเทศให้เยอะขึ้นไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ทุกท่านก็ลองพิจารณาดู แล้วมันก็จะมีอีกหลายตัวนะครับ มีหลายตัวที่น่าสนใจ Q House ยง แล้วก็ประพัดอะไรพวกนี้ก็ หลายตัวนะครับ ส่วนตัวที่เป็น ทีแคปก็พุ่งขึ้นไปนะครับ หนึ่งจุดสี่ อาจจะที่เป็น อมตะก็มีนะครับ Global ก็มีนะครับ พวกนี้ก็มีอีกหลายตัวนะครับยังไงก็ท่านก็ลองไปดูแล้วก็ลองวิเคราะห์ในแบบของเรา แต่ว่าเราก็ให้สูตรนะครับ สูตรในการ ที่จะบอกว่าราคามันจะเป็นยังไง ถ้าโดยทั่วไปนะครับ ถ้าโดยทั่วไปถ้าราคามัน sideway นะครับ ราคามัน sideway กับราคามัน sideway sideway มันผูกพันผกผันกับ เวลานะครับ ณ เวลาไปหนึ่งเวลาใดนะครับ ถ้าราคาเข้ามาอยู่ในกรอบของ linear regression ต่ำสุด มันก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปที่สูงสุด แล้วมันก็ย่อตัวลงมาต่ำสุด แล้วมันก็จะขึ้นไปที่สูงสุด มันจะเป็นเช่นนี้นะครับ จากตรงนี้เมื่อมันขึ้นสูงสุด มันก็ต้อง sideway down ลงมา ถ้าถ้าโดยหลักการ ถ้ามันจะยึดกรอบตามเวลาของของเราที่แนะนำให้ท่านได้รับทราบ เสร็จแล้วพอมันลงต่ำสุดเสร็จมันก็จะดันตัวเองขึ้นไปแบบนี้ เพราะนั้นเราก็รู้ว่าตัวไหนต่ำเราเข้าซื้อที่ตรงนั้น เมื่อมันขึ้นไปที่สูงสุด เราก็ทำการขาย เพื่อได้กำไรสูงสุด ถ้าเราจะเล่นในช่วงจังหวะของ SET sideway down แบบนี้นะครับ เพราะนั้นตอนนี้ท่านลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านมี ถ้าเกิดท่านท่านไม่อยากไม่ไม่อยากจะติดดอยตอนนี้ ท่านต้องรีบขายออกนะครับ ไม่ว่ายังไง คือจะขาดทุนหรือกำไรตอนนี้ท่านต้องรีบออกมานะครับ เพราะว่า SET มัน SET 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 มัน down นะครับ แนะนำท่านได้ประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นออกเข้าออกเข้าออกให้ทันให้เร็วนะครับทำกำไรให้ได้ในที่สุดด้วยความเป็นห่วงเป็นใยท่านนักลงทุนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยความเคารพนะครับ ยังไงเสียก็อย่าลืม มาดูคลิปหรือมาดู ความเป็นไปของ หุ้นไทยนะครับจาก Invest เจ็ดแปดเก้า Channel นี้นะครับ เราก็จะมาเล่าเบื้องลึกเบื้องหลังหรือแนวโน้มต่างๆ นานาให้กับท่านได้เข้าใจกัน โดยที่เรานั้นอ้างอิงจากโปรแกรม Aspenmobile ขอบพระคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ท่านกรุณากดแชร์กดถูกใจกด subscribe นะครับ แล้วก็ สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกรายเดือนกับ Invest เจ็ดแปดเก้า ขอบคุณอย่างสูง สวัสดีแล้วพบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ